เขาทำอะไรวะบาส เบิร์ดเร็วเร็ว สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเลยนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็มากับคนเมืองลับแลนะซึ่งตอนนี้คนเมืองลับแลกำลังขึ้นมานะครับผมผมเนี่ยนำหน้ามาก่อนเพราะผมเดินช้านะที่ไหนได้เขายังเดินมาไม่ทันผมนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ก็วันนี้ผมมากับน้องเฟิร์สนะครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์ส
แล้วก็น้องบาสนะครับ
สวัสดีครับ ผมบาสเดินป่าพะลอครับ
ก็วันนี้เนี่ยผู้ผมทั้งสี่คนนะกับคนเมืองลับแลด้วยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี เราเนี่ยจะเดินทางไปหายายปอบตามคำขอของคนเมืองลับแลนะครับนี่ก็จะเป็นผลไม้นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ที่คนเมืองลับแลได้ขอพวกผมไว้นะครับนี่นะ ก็โอเคนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับยังไงเนี่ยผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยทำคลิปนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตเดินทางเข้าไปข้างในก่อนและขออนุญาตรอคนเมืองลับแลก่อนนะครับพี่พี เอฟ ซี โอเคและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะอ๋อกิ้งก่าโอเคครับพี่พี เอฟ ซี ขออนุญาตเดินทางเข้าไปก่อนครับ ตอนนี้พวกเราก็ พร้อมแล้วนะส่วนป้าเขาก็มาพร้อมละป้าเหมือนกันเลย ไม่รู้ยายปอบจะอยู่หรือเปล่า โอ้ยยายปอบก็อยู่นะ เหมือนยายปอบจะรอด้วยบัส นี่ครับให้คนเมืองลับแลเลยเฟิร์สเขาของพอเขาต้องใช้โยกับเมือง เอาเฟิร์ส ดูแผ่นเดือจูเฮ้ย เรามานั่งรอไกลๆ คือเขาเขาไปแล้วนะ พี เอฟ ซี ไอ้ป้อมมันทำวิธี เหมือนยายยายปอบไว้ไง คือยายปอบยอมเลยนะ ตอนที่ไอ้กูมารอบที่แล้วอะ ดูคือยายปอบแบบไว้จัดเลยนะ พี เอฟ ซี ดูดิ คือยายปอบยอมจำนนเลยอะ อ๋อเขาทำพิธีถอนของตรงหิ้งเปล่าไม่รู้นะ บาส
อืม
เย่ชูทังเยอะป่ะบังผือ เยอะ ดูครับพี่ พี เอฟ ซี เหมือนเขาจะถอนของนะ ผมผมก็จะไม่รบกวนมากนะ เอฟ ซี ยุงเยอะมากพี่ เอฟ ซี ดูเขาเขาเหมือนจะทำพิธีแล้วนะ เฮ้ย อ่ะมีตรงหิ้งพระ เขาทำอะไรวะ เขาทำอะไรวะบาส นี่ชูไม่ชี้เหีย เขาทำแล้วพี่พี เอฟ ซี เฮ้ย เฮ้ย ดูดิพี่ เอฟ ซี คือโคตรน่าคือ เฮ้ย มัน กูเนอะผือได้เยอะเหลือเกินอ่ะลิพงเชอ โลเออเพี้ยนลิพง เฮ้ยเฟิร์สเร็วเร็ว ถามนี้เขาเรียกใครถามก่อน
เรียกผมว่า เขาบอกเรียกผมนะ
ฮะ
เขาบอกเรียกผม
เรียกเองใช่ไหม บาสมึงดูดิ เขาให้ทำอะไรเองขึ้นไปคอมม้วนระวังของเขา
เขาบอกให้มาจับ
ให้ช่วยจับ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย ว่าว่าได้ ไกด์วินพูเชออืม ผมเหมือนจะถอนของนะผมขอขึ้นให้พี่ขึ้นไปอีกได้เปล่าทามเขาดูดิ
ได้พี่
ฮะ ทามเขาดิขึ้นไปได้เปล่า เชิญจับปอบคือต้องมาช่วยกันเลยนะพี่พี เอฟ ซี เฮ้ยเหรอ นิ่งไปแล้วนะ นิ่งแล้ว เดี๋ยวคนที่ได้มาช่องช่อง มันนิ่งไปแล้วนะ คือมันนิ่งไปแล้วบาส
เป็นไร
ไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่รู้นะเหมือนของออกอ่ะ เดี๋ยวจี้แล้วมั้ง อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่ามันนิ่งไปแล้วตอนนี้ เฮ้ย ลุกขึ้นมาแล้วเฟิร์ส อายุนะดูว่างนั้นได้ล่องเลยล่องเว้ย มันก็ดีคุยไปซื้อใช่หรอ เอฟ ซีดู เฮ้ย เฮ้ย มันจะไปเปลี่ยนสภาพใหม่หรือเปล่าเฟิร์ส
ไม่ใช่
กูนะพูดได้ โลลีเกิลได้ก็เจออยู่นะ เรียกเฟิร์สละครับ ว่าไงเฟิร์ส
เขาให้ผมพายปอบไปเที่ยวมา
ให้ไปดูใช่ไหม
ใช่
เดินเลยบ่ผัว
You are new year. เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะพี่เพียรสิ
เสียงอะไรครับ อะไรเฟิร์ส ก็เรียบร้อยดีนะ น้องเฟิร์สบอกไม่เป็นไรนะน้องเฟิร์สอยู่ห่างจากปอบอยู่ เมื่อคืนนะเมื่อคืน เฮ้ย ไอ้พัด มันเปลี่ยนชุดใหม่วะ เฟิร์ส
เดี๋ยวครับพี่
เอาชุดนั้นต้องคืนเขาเปล่า
ผมเดี๋ยวผมขึ้นไปข้ามตัวครับ
น่าอีเหรอ
พูดอะไร หน้าชิลมอ่ะ
เลยนะที่สุดแล้ว นี่ก็เป็นข้อนี้ก็ได้
ฮอกกี้น่ะ ทำอะไรเฟิร์ส
ลงคาถาดิ
มาทำอะไรพี่ ไม่ต้องเอามาเก็บไว้ที่เขานั่นแหละ ให้เขาเก็บไว้เลย
เปิดไปเปิดเยอะแยะเลยครับ
เยอะแยะอะไรอีก เบอร์เนเวนะพี่เนเวแค่ชินองทั้งโยนะ เนโอชินองพังลานะได้เชียเปิด
อืม
โย แกชินองพังลาโยเนนะพี่เนเวชินองเมื่อของทองพ่องครู นะบ้านะ คือผมจะพูดว่าคนแบบ คนเมืองลับแลสุดยอดมาก แกชินองพังลาเนเวชินองพังครูนะ เนี่ยแก อยู่ในพื้นชีกันนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยายป้อเป็นไรวะ ป้าครับยายป้อเป็นไรไม่รู้ครับ อะไรมาพบพระครูครับ ป๊อปเป็นไร เฮ้ย เมื่อพลูซายีเนี่ย
อะไรอย่ามาเหม่อเมื่อมันกระช่องนะ
ตอนนี้เหมือนยายปอบก็จะกลับมาเหมือนคล้ายๆคนปกติแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องเปิดหน้ายายปอบให้ได้ผมไม่เคยเจอหน้ายายปอบเลย
เอาข้าวไปเพื่อ
เดี๋ยวจะบายไปเลย
เงี้ยชินอกทั้งเยอะว่านภูมิเบอร์
แต่แค่ไป
เขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะ
แต่ยืมน้องลูกตา คือใช่เหรอนาลา
เสร็จยังก็ไม่รู้นะ เบอร์ เฮ้ย เดอโจ้ไว้นะ ทำอะไรอีกวะ เหนื่อยอ่ะ เฮ้ย ยู อ๋อมันว่าย เหนื่อย พ้องกับคุยนะ
没了头他啦。
กูนพูแล้วก็เยอะชี โลวงยาวไทยไกเสีย เฟิร์สเฟิร์สเขาเรียกเองเปล่า
เฟิร์สเขาเรียกเองอะ เพี่นายเออมาลีอองขึ้นน้องเยอะพูดอะ เมียจะเกินนะมันเลยอ๋อคือเอ่อ
นอนเจี๊ย
มาเม เออเลยนั่นแหละเขาบอกอะไรเฟิร์ส
เขาบอก เขาบอกกลับได้แล้ว
ฮะ
เขาบอกกลับได้แล้ว
กลับได้แล้ว
เดี๋ยวมาลีอองคือน้องเจ๊แอ
พิธีเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ก็ พี พี เอฟ ซี ครับตอนนี้พิธีก็
เมื่อไหร่หลีอี้เลยน่าใช่เก
ตอนนี้พิธีก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมและน้องบาสน้องเฟิร์สขออนุญาตออกข้างนอกก่อนดีกว่าไปบาสห้องเนเพอ
มัน มันเลยอ้ออีเลย
ไป เฟิร์ส ก็ พี พี เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับส่วนยายปอบแล้วก็อันนี้ก็อยู่ข้างในนะครับ พี พี เอฟ ซี คนเมืองลับแลก็คือเขาให้พวกผมออกมาก่อนนะคือตอนนี้เขาเนี่ยรักษาเสร็จแล้วนะครับ พี พี เอฟ ซี ครับก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะ
เอา
ส่วนผลไม้เนี่ยเขาก็เอามาให้พวกผมหมดนะคือเขาบอกเอาไปกินได้เลยพิธีเสร็จแล้วแต่ว่ามันจืดนะ
ใช่ ใช่
มันมีรสชาติจืดผิดปกตินะครับไม่รู้เป็นสาเหตุอะไรนะครับ พี พี เอฟ ซี โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วย แล้วสำหรับคลิปหน้าผมจะไปลุยที่ไหนก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลา พี พี เอฟ ซี เนี่ยแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ พี พี เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาส
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆ